ดีครับ ผมกรณ์ KN เจลบัตเตอร์นะครับ วันนี้ก็มารีวิวเจ้าอ่า F สี่ นะครับ เป็น AR สิบห้า F สี่ เป็นงานของ TG นะครับนะ เปิดออกมาเราก็จะมีเจอกระเป๋านะครับนะ เขียนว่า F สี่ F สี่ นะครับนะ อ่า มีคู่มือนะครับนะ มีคู่มือให้นะครับนะ อ่า แต่ตัวนี้เป็นตัวประหยัดนะครับนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่า เป็นงานประกบนะครับนะ เป็นงานประกบนะครับ ก็คืออย่างเงี้ยประกบกันนะครับนะ เป็นเป็นงานแบบสองชิ้นถอดอย่างนี้นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูมีอะไรมั่งครับภายใน นี่เปิดก็มีกระเป๋าให้นะครับ ราคา สองพัน กว่านะครับนะ จะมีกระเป๋าให้อย่างนี้เลยนะครับนะสวยๆเลยนะครับ นี่อ่ะพอเวลาเราเปิดมานะครับ ก็จะมีตัวปืนเจลนะครับนะหนึ่งกระบอกนะครับนะ นี่นะครับนะ F สี่ นะครับนะ ก็คือเป็นงานประกบแต่ว่าดูสวยเลยนะครับนะดูสวยกว่าของโบฮั่นนะสำหรับผมนะ อันนี้ส่วนตัวนะครับนะ ซึ่งโบฮั่นน่ะ ตัวที่มันตัวตัวถูกอย่าง เอ็ม สี่ หรือ เอ็ม เค สิบแปด อ่ะ ที่มันเป็นหนาที่มันเป็นงานประกบอะครับ คือวัสดุวัสดุเนี่ยมันจะเหมือนกัน แต่ผมว่าโมเดลเนี่ยแบบ marking เนี่ยมันทำมาเนี่ยดูสวยกว่านะครับนะ รางหน้าเป็นอ่าคาร์บอนงานฟิล์มนะครับนะอ่าแล้วก็พานท้ายก็เป็นคาร์บอนงานฟิล์มนะครับนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะเวลาถอดก็ถอดใส่แบตปรับได้นะครับนะ ให้ดูกันชัดๆนะครับนะรางจับก็ ยี่สิบ มม ครับ ปกติเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูในกระเป๋ามีอะไรบ้างนะครับ ที่ให้มา นี่ก็ magazine นะครับ เป็นแบบใสนะครับนะอ่า magazine นะครับ เป็น magazine ไฟฟ้านะครับ แล้วก็กระสุนเจล แบตเตอรี่ที่ชาร์จนะครับนะแล้วตรงนี้อะไรเอ่ย ขอดูหน่อยนะครับอ๋อก็จะเป็นพวกศูนย์เล็งนะครับ แล้วก็ปลอกลดแสงนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ปลายลดแสงนะครับนะแบบโอเค เรียบร้อย ก็อัตราส่วนก็จะอยู่ประมาณหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมาก แล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับนะกำลังพอดีนะครับนะ ส่วนเรื่องเสื้อเกียร์นะครับ ก็จะเป็นอ่าพลาสติกนะครับนะ เป็นพลาสติกใสนะครับนะระบบคิดว่าจะเป็นระบบ blowback นะครับ ยิงแล้วโบขยับได้นะครับนะ แล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับนะ ไม่มีอะไรมากนะครับนะ เพราะว่าปืนเจลมันไม่ไม่ค่อยมีอะไรมากอยู่แล้วนะครับนะอ่ะระบบก็จะมี safe นะครับ semi auto นะครับ แต่ผมคิดว่ามันเหมือนบอร์ดนะครับ เป็นแบบ micro switch อะนะครับนะ ถ้าเราเห็นโบโบฮัน เอ อาร์ สิบห้า นะ เวลาเขา safe mode มันจะเหมือนโล่งๆอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ตึกๆนะครับ มันเหมือนบอร์ดนะครับนะ เหมือนเหมือนตัว เอ อาร์ สิบห้า ตัวของโบฮันนะครับ ตัวที่เป็นเสื้อเกียร์ ซี เอ็น ซี อะเนาะ แต่อันนี้น่าจะประหยัดกว่า ก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดีขนาด เอ อาร์ สิบห้า ตัวนั้นนะครับนะเพราะด้วยเรื่องราคาและวัสดุก็ต่างกันนะครับนะก็ให้เป็นท่อในอลูมิเนียมนะครับนะกระเป๋าสวยๆอย่างนี้เลยนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับก็ อย่างแรกนะครับผมคือจะ test ให้ดูนะครับใส่ แบตเตอรี่ก่อนนะครับถอดพานท้ายนะครับนะ อ่ะ แล้วก็กดตัวนี้นะครับดันเข้าโอเค เห็นสังเกตได้ว่าระบบ safe เนี่ยมันจะไม่ทำงานนะครับนะ พอเข้าไปเป็น semi นะครับ auto นะครับ อ่า blowback ขยับนิดนึงนะครับนะก็ตามราคาครับก็พอได้ครับนะ ส่วนในเรื่องปรับแต่งนะครับผมคิดว่าใส่สปริงแบบไม่แข็งมากสักตัวหนึ่งกำลังดีนะครับนะ ก็น่าจะยิงดีแล้วล่ะครับนะแค่นี้พอเนาะเพราะปืนมันเหมือนวัน ผมว่าเหมือน semi มันกระชับแล้วครับ เนี่ย semi มันเหมือนกระชับมากนะครับนะ แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่กระสุนเจลนะครับนะก็เปิดฝาเนาะเดี๋ยวเรามาลองวัด เอช พี เอส ดูเนาะว่ามันได้เท่าไหร่ ก็ในส่วนของ เอช พี เอส นะครับนะ สองร้อยห้านะครับนะ สองร้อยเก้านะครับ สองร้อยสิบหกนะครับนะสองร้อยเจ็ดนะครับนะ สองร้อยสิบนะครับ สองร้อยสิบห้านะครับนะสองร้อยยี่นะครับนะ อ่ะก็สองร้อยบวกนะครับโดยรวมนะก็เหมาะ เหมาะสำหรับอะไรครับเหมาะสำหรับ เด็กนะครับนะเด็กก็คืออยากจะซื้อให้ลูกเล่นอย่างเงี้ย อ่าเด็กน้อยนะครับความแรงกำลังประมาณนี้นะครับนะแต่ถามว่าอัพได้ไหมอัพสปริงตัวหนึ่งก็ยิงถ้าถ้าให้ผมแนะนำนะอัพแบบไม่แข็งมากก็เอาสักสองห้าสองหกเนี่ยกำลังดีครับแล้วเจลมันลูกกระสุนเจลอ่ะมันจะอยู่ในวิถีของของมันนะครับนะ แต่การที่เราไปทำให้มันแรงกว่านี้ผมว่าถ้าอยากให้มันแรงกว่านี้แบบสามร้อย สามร้อยบวกอ่ะ ผมว่าให้เล่นตัวที่เป็นอีกระดับหนึ่งนะครับนะไอตัวนี้ก็พอประมาณครับนะ สำหรับ เจลราคานี้แล้วก็ วัสดุแบบนี้นะครับนะ ก็โอเคครับโดยรวมนะ ก็เดี๋ยวลองยิงเป้าดูนะครับนะ <laughs> เป็นเป้ากระดาษนะรู้สึกว่าเป้าผมสั่งยังไม่มานะครับของเก่ามันขึ้นสนิมแล้วก็หักหมดนะครับนะเนื่องจากการยิงนะครับนะอ่ะเดี๋ยวลองดูครับเพื่อนๆ อ่ะถ้ามันไม่ขึ้นนะครับให้ถอดแม็กก่อนนะครับนะบางทีลูกมันเล็กไปนะครับนะ อ่ะมันมีมั่งนะครับว่าผมแช่ไว้นานแล้วเนาะมันก็จะมีลูกเล็กลูกใหญ่มั่งนะครับนะ เดี๋ยวนะครับถ้ามันไม่ขึ้นใช่ไหม อย่างเงี้ยผมรู้ละมันติดนะครับนะเคาะแม็กหน่อยนะครับนะ ลูกมันแข็งครับ มันจะใช้ได้กับปืนที่ปืนแต่งมันจะดีมากครับ อ่ะผม full auto นะครับทีนี้ ก็มี recoil ด้วย ก็โอเคเลย <laughs> ยิงไปก็สนุกนะ สำหรับแบบ กำลังหัดเล่นอ่ะแต่ถ้าใครจริงจังกับเจลจริงๆอ่ะผมแนะนำเป็นตัวที่สูงกว่านี้หน่อยเนาะ แต่นี้สำหรับแบบเออไว้ยิงแบบจิ้งจกยิงแบบยิงไล่หมาไล่แมวอะไรเงี้ยครับมาน้องแมวจะน้องหมาจะไม่เจ็บมากนะครับนะ ก็กำลังดีนะครับสำหรับเจลตัวนี้เนาะ เอ อาร์ สิบห้า นะครับ F4 นะครับของ ที จี นะครับนะ ก็ ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับนะที่ร้านก็ รับซ่อมปรับแต่งจำหน่ายนะครับนะทุกอย่างในครบวงจรนะครับนะ ก็เสียมาเราดูแลให้ทุกอย่างครับทุกกรณีนะครับนะประกันหนึ่งเดือนนะครับนะสำหรับที่ร้านเลยนะครับก็วันนี้ผมจบรีวิวเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ